ให้ใครานนี้มาดนี้เออเออมันหมดกินดิเออใายจกใต้น้ำนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยงเอาละเอ้ เย็นน้ำเย็นปีนองเกอน้ำเย็นมากเลยครับน้ำไม่ต้องรบกวนอแวไม่กลัวนี่นี่นี่